อ่าสวัสดีสำหรับน้องๆและผู้สนใจทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะที่อ่าเป็นความตั้งใจของตัวผมเองนะครับอ่าจะเรียกว่าพี่ถ้าเกิดว่าเป็นน้องเนาะอ่าถ้าจะเรียกว่าน้องถ้าเกิดว่าผู้เข้าชมเป็นผู้ใหญ่นะครับ ก็อ่าความตั้งใจของผมคือผมตั้งใจจะทำเพจเนี่ยให้มันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องรอบๆตัวด้วยว่า เอ๊ะเราจะเอาคณิตศาสตร์เนี่ยไปใช้อะไรดีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น อี พี แรกเลยนะครับ ที่ทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ กำลังเป็นที่น่าสนใจอยู่ในขณะนี้ คือการระบาดโควิดรอบใหม่ระลอกใหม่นะครับ รอบเนี่ยในช่วงเดือนเมษาปีนี้นะครับ ซึ่งถือว่า เป็นการระบาดรอบที่สามแล้วนะ รอบแรกก็คือช่วงมีนาประมาณปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนาะแล้วก็ช่วงที่สองก็คือคลัสเตอร์ที่สองก็คือที่ตลาดปลาสมุทรสาครนะครับ ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นระลอกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกิดจากโอ้โหกลางใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะครับ ก็แต่เขาจะเรียกระลอกใหม่ระลอกอะไรก็แล้วแต่นะนะครับอ่ะเอาเป็นว่าอันนี้มันเป็นระลอกใหม่นะครับระลอกที่สามในช่วงเดือนเมษายนสองห้าหกสี่นะแล้วเราจะคาดการณ์อ่า ปริมาณจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ยได้อย่างไรนะครับ ตัวหนึ่งที่เขาใช้เขาก็ใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์เป็นฟังก์ชันกราฟ Expo นะครับกราฟ Expo ก็จะเป็นรูปกราฟที่มันแบบอ่ามีช่วงแรกๆอ่ะแบนๆหน่อยแล้วก็จะโอ้โหพอพอมัน peak มันจะ peak แบบปุ๊บขึ้นเลยนะครับเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวนี้แหละที่มันอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์นี่แหละที่น้องๆเรียนระดับช่วงประมาณสักม สี่อะไรแบบเนี้ยม สี่ ม ห้านะครับที่เป็นเอ่อฟังก์ชัน Expo นะเข้ามาคาดการณ์ปริมาณของผู้ติดเชื้อในแต่ละวันว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ารัฐบาลนะถ้าเกิดว่าไม่มีการควบคุมไม่มีการล็อกดาวน์นะยอดผู้ติดเชื้อมันจะเป็นเท่านี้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 แล้วเดี๋ยวมันจะไปเป็นเท่านี้อะไรแบบเนี้ยนะครับเนี่ยเอ๊ะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขาจะใช้อะไรในการที่จะ คาดการณ์นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปให้ดูกันนะอ่ะก่อนเราจะไปคาดการณ์กันได้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ายอดผู้ติดเชื้อในแต่ละวันมีอัตรานะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ผมทำมาในช่วงประมาณสัก อ่าตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนนะครับอันนี้เป็นวันที่หนึ่งอ่าวันที่หนึ่งเนี่ยมีผู้ติดเชื้อใหม่อยู่ ยี่สิบหก รายนะครับยี่สิบหก รายก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นแล้วนะครับพอวันที่สองเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบแปดรายโอ้โหเพิ่มขึ้นมาแบบ เท่าตัวเลยนะเท่าตัวเลยนะจากยี่สิบหกมาห้าสิบแปดแล้วนะครับพอวันที่สามเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นแปดสิบสี่รายอ่าห้าหกมาเป็นแปดสิบสี่โอเคดูว่าอัตรามันอาจจะไม่ได้เป็นเท่าตัวตลอดนะครับแต่ว่ามันก็แบบโอ้ค่อนข้างเยอะนะอะไรแบบนี้นะครับและวันที่สี่เนี่ยขึ้นมาเก้าสิบหกรายอ่ะอันนี้ดูเหมือนขึ้นขึ้นยังขึ้นอยู่แต่ขึ้นในอัตราที่อ่าไม่ได้รุนแรงมากไม่ได้เป็นเท่าตัวไม่งั้นแปดสิบสี่มันเป็นเท่าตัวมันต้องหนึ่งร้อยหกสิบอะไรเงี้ยนะมันจะต่างจากวันแรกวันแรกยี่สิบหกมาห้าสิบแปดนี่มันเท่าตัวเลย นะครับอ่ะงั้นไปต่อไปดูวันที่ห้าต่อ อ่ามาถึงวันที่ห้านะครับอ่านี่ผมทำรวมเลยนะเป็นห้า หก เจ็ด แปดและเก้านะครับวันที่ห้าเนี่ยโอ้โหยอดโดดขึ้นมาเลยครับเป็นเท่าตัวอีกแล้วเพราะว่าวันที่สี่เมื่อกี้เก้าสิบกว่าถูกป่ะวันที่ห้าขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับวันที่หกกระโดดขึ้นมาเป็นสองร้อยห้าสิบละ วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดนะครับเป็นสามร้อยสามสิบสี่รายนะวันที่แปดเป็นสี่ร้อยห้ารายและก็วันที่เก้าวันที่เก้าก็คืออ่าอันนี้ผมทำคลิปช่วงเช้าวันที่สิบนะครับวันที่เก้าก็คือเมื่อวานนี้นะห้าร้อยห้าสิบเก้ารายนะครับแล้ววันนี้วันที่สิบจะเป็นกี่รายอันนี้ถ้าเราดูแค่รูปแบบความสัมพันธ์เราตอบได้ทันทีว่าแนวโน้มมันกำลังเพิ่มขึ้นครับงั้นวันที่สิบมันต้องมากกว่าห้าห้าเก้า โอเคปะนะครับวันที่สิบต้องมากกว่าห้าห้าเก้าแต่แล้วจะไปคาดการณ์ให้มันยิบย่อยมากกว่านั้นว่าวันที่สิบมันน่าจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ได้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวนี่แหละเราจะไปดูกันว่าเอ๊ะเราจะใช้ คณิตศาสตร์เนี่ยไปช่วยในการ ประเมินรูปแบบคาดการณ์ของรูปแบบความสัมพันธ์ของไอ้เจ้าตัวเลขตัวเนี้ยได้อย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันที่เป็นรูปกราฟที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ อ่าอันนี้นะครับเป็นเอ่อกราฟนะเป็นอันเนี้ยผมเอาไอ้เจ้าตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเมื่อกี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งไปถึงวันที่เก้าแล้วมาพลอตเป็นกราฟนะครับโดยในกราฟนี้นะมีแกนนอนแกนนอนเนี่ยเป็นวันที่โอเคไหมวันที่หนึ่ง สอง สามไล่มานะอันนี้หนึ่งเมษายนพอดีก็เหมือนเป็นวันที่หนึ่งนะครับแล้ววันที่สอง สาม สี่ไล่มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวแกน y แกนตั้ง แกนตั้งนะเป็นยอดผู้ติดเชื้อในแต่ละวันโอเคปะนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นจุด A จุด A เนี่ยถ้าจะสังเกตได้ชัดๆเลยคือจุด A เนี่ยอ่าอันเนี้ยผมก็เขียนไว้ว่าหนึ่งแล้วก็ยี่สิบหกก็เมื่อกี้นี้ที่บอกไปว่าวันที่หนึ่งมีผู้ติดเชื้ออยู่ยี่สิบหกราย โอเคป่ะนะครับพอวันที่สองไปดูที่ตัว B ตัว B เนี่ยมีผู้ติดเชื้อห้าสิบแปดรายนี่มันก็พอตแล้วมันก็ขึ้นมาโอเคป่ะวันที่สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆ C D E F G H แล้วก็ I I คือวันที่เก้างั้นวันที่เก้าเนี่ยมันตรงกับห้าร้อยห้าสิบเก้าคนโอเคป่ะนะครับอ่ะอันนี้เป็นการ เป็นความสัมพันธ์ของสองสิ่งนะหนึ่งคือวันที่เห็นไหมวันที่ยิ่งเปลี่ยนแปลงไปมาก ปริมาณผู้ติดเชื้อยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วมันสูงขึ้นในแบบที่มันมันมันดูแล้วมันไม่ได้เป็นเส้นตรงเข้าใจป่ะครับมันค่อยๆแบบค่อยๆแบบชันขึ้นเรื่อยๆนะครับค่อยๆชันขึ้นเรื่อยๆนะครับรูปกราฟรูปนี้จะใช้กราฟ Expo อ่าหรือถ้าน้องๆเรียนในมสามน้องอาจจะใช้กราฟพาราโบลา ในการเอามาหารูปแบบความสัมพันธ์ของไอ้เจ้าเนี่ยไอ้จุดตรงนี้ โอเคป่ะครับนะอ่ะ ทีนี้ลักษณะของกราฟ Expo กราฟ Expo เนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันล่างๆมันจะแบนๆก่อนแบนๆก่อนแล้วมันก็เวลาพอพุ่งสูงอ่ะมันจะพุ่งสูงแบบปรี๊ดเลยนะครับอ่ะถ้าเราใช้กราฟ Expo แบบนั้นเอากราฟ Expo มันจะเป็นรูปของอ่า y เท่ากับ a i i เท่ากับสองกำลัง x อะไรแบบนี้นะครับ y เท่ากับสองกำลัง x นะฟังก์ชันของมันนะครับอ่ะแต่พอมันเป็นรูปนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี่ยมันมันหาความสัมพันธ์ของไอ้เจ้า กราฟรูปเนี้ยกับชันแบบเนี้ย มันมันยังมันยังอาจจะไม่ใช่มันยังอาจจะไม่ใช่เพราะว่าไอ้รูปนี้มันฐานเนี่ยมันออกกว้างไปมันออกกว้างไปแล้วก็ค่อยๆขึ้นแบบช้าๆไม่ได้แบบ slope รุนแรงแบบ ยังไม่ได้ slope รุนแรงแบบกราฟ Expo นะครับอ้าวงั้นอันนี้อีกกราฟหนึ่งที่จะนำมาใช้ในการพอตได้ก็อันนี้มันก็เป็นกราฟเหมือนพาราโบลานะครับอ่ะพาราโบลาเป็นรูปกราฟยังไงอันนี้เอาง่ายๆเลยผมเริ่มที่เหมือนกับว่าวันที่ศูนย์วันที่ศูนย์คือก่อนหน้าวันที่หนึ่งเมษาสมมุติสมมุตินะอันนี้แค่สมมุตินะครับแค่อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นการคาดการณ์นะเนาะสมมุติว่าวันที่ศูนย์คือมีผู้ติดเชื้อศูนย์รายแต่จริงๆมันไม่ได้ศูนย์รายนะมันก็จะมีนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ประมาณเนี่ยไม่เกินยี่สิบหกคนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ไปดูถึงวันที่เอ่อสามสิบเอ็ดมีนาว่ามียอดผู้ติดเชื้อเท่าไหร่นะครับอ่ะแต่สมมุติว่าวันนั้นอ่ะเป็นศูนย์รายนะเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นมันจะเป็นจุดศูนย์ศูนย์โอเคปะนะครับอ่ะพอจุดศูนย์ศูนย์ปุ๊บเราจะได้กราฟตัวนี้ครับปุ๊บกราฟ y เท่ากับ ax กำลังสองโอเคไหม y เท่ากับ ax กำลังสองนะครับ y ก็คืออะไร y คือผู้ติดเชื้อจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับส่วน a A คือจะเป็นจำนวนเท่านี่แหละจำนวนเท่าเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวเราต้องหาว่า A เนี่ยมันจะคืออะไรเพื่อให้มันสอดคล้องกับไอ้เจ้าจุดต่างๆเหล่านี้นะครับตัว x x คือวัน x คือวันโอเคไหมวันที่เปลี่ยนแปลงไปยิ่งเปลี่ยนแปลงไปมากเดี๋ยวมันจะยิ่งแบบจำนวนอาจจะเพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดว่าคุมไม่ได้นะครับมันก็จะเป็นไปตามรูปกราฟนั้นอ่ะเดี๋ยวเป็นกราฟอะไรดีเดี๋ยวจะลองพอดพอดกันนะครับอ่ะตามรูปเมื่อกี้เราบอกว่า y เนาะพี่ก็พิมพ์ y เลยเอาพิมพ์ y เลย y เท่ากับ a a ยังไม่รู้เอาเป็นหนึ่งไปก่อนเอาเป็นหนึ่งไปก่อนถ้า a เป็นหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนก็เขียน x ครับแล้วก็กำลังสองเนาะกำลังสองเดี๋ยวก็มาตรงนี้ปึ๊บกำลังสองปึ๊บแล้วก็ปึ้ม อ่าจากรูปกราฟนะครับก็ y เท่ากับ x กำลังสองเห็นเห็นไหมรูปมันเนี่ยไอ้กราฟเส้นสีดำๆเนี่ยมันยังมันยังแบบแบนๆนอนๆล่างๆยังไม่ได้เข้ามาใกล้กับไอ้กลุ่มที่เราพอตตัวเลขนี้เลยนะครับอ่ะงั้นเราก็ต้องใส่ค่าที่เป็นจำนวนเท่าคือตัว a เมื่อกี้ a ก็คือบอกเป็นจำนวนเท่าไปเรื่อยๆว่า a อัตราการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นกี่เท่ากี่เท่ากี่เท่าอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเราทดลองเอาสักห้าเท่าก่อนเพราะว่าอันนี้มันก็นอนมากเนาะลองห้าเท่าซิว่าเป็นอย่างไร ตึม อ่าอันนี้ก็คือห้าเท่าก็ยังเกือบเกือบแล้วเกือบเกือบแล้วเนี่ยเห็นไหมเกือบได้รูปแล้วนะครับอ้าวลองเพิ่มเป็นเจ็ดเท่านะครับเจ็ดเท่านะปั๊บนี่สังเกตเห็นอะไรไหมครับ นะรูปกราฟณตอนนี้เนี่ยลองใช้เป็น a เป็นเจ็ดนะครับคือเจ็ดเท่าเจ็ดเท่าของจำนวนวันที่ยกกำลังสองโอเคไหมถ้าคำแปลง่ายๆนะครับ y คือจำนวนผู้ติดเชื้อเนาะจำนวนผู้ติดเชื้อเท่ากับ เจ็ดเท่าของวันที่เปลี่ยนแปลงไปโดยการไปยกกำลังสองโอเคปะวันวันเนี่ยวันยิ่งเยอะมากขึ้นก็เอาไปยกกำลังสองอะไรแบบนี้นะครับโอเคไหมเอาใหม่นะยอดผู้ติดเชื้อจะเท่ากับเจ็ดเท่าของ อ่าวันยกกำลังสองโอเคปะนะครับเนี่ยได้รูปกราฟค่อนข้างจะใกล้เคียงใกล้เคียงคือมันไม่ได้เป๊ะซะทีเดียวมันก็จะ error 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 อยู่นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไต่ไต่ระดับเส้นนี้แหละงั้นการคาดการณ์ในวันที่สิบคือวันนี้นะครับอันนี้คลิปนี้ผมทำช่วงเช้าๆสายๆเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวยอดตอนเย็นวันนี้จะเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะวันที่สิบเรามาดูกันว่างั้นวันที่สิบจากการประเมินด้วยไอ้เจ้าโมเดลเนี่ยมันจะไปที่เท่าไหร่วันที่สิบเนี่ยจากไอ้เจ้าโมเดลเนี่ยก็คืออ่า ไอ้เจ้ากราฟพาราโบลาตัวนี้ฟังก์ชันพาราโบลาตัวนี้นะครับอ่าสมการตัวนี้นะ y เท่ากับ เจ็ด x กำลังสองเนี่ยวันที่สิบจะไปอยู่ที่เจ็ดร้อยคนอ่าเจ็ดร้อยคนโดยประมาณนะครับเจ็ดร้อยคนโดยประมาณแล้วจะไปแตะพันคน พันคนนี่หมายความว่าวันเดียวติดเชื้อพันคนเลยนะซึ่งบ้านเรายังไม่เคยไปแตะเลขตัวนั้นนะยังไม่เคยไปแตะเลขตัวนั้นนะนะครับเอ้าจะเป็นวันใดนะครับนี่ครับวันที่ เมื่อกี้สิบใช่ป่ะเมื่อกี้สิบไปที่เจ็ดร้อย สิบเอ็ดไปที่ ประมาณแปดร้อยห้าสิบเพราะว่ามันอยู่ระหว่างแปดร้อยกับเก้าร้อยนะครับแล้วก็ไปวันที่สิบสองครับ พอวันที่สิบสองนี่สิบสองคืออยู่ตรงนี้นี่เดี๋ยวผมจุดให้ดูจุด mark ตรงนี้ดู ตึมเนี่ยสิบสองตัว J ตรงเนี้ยเห็นไหม J point point F เนี่ยสิบสองแล้วยอด หนึ่งพัน สิบสอง แล้วยอด หนึ่งพัน นะครับอ่าเห็นไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมยกอันนี้ให้ดูนิดนึง ตืด นี่เห็นตัว J ไหมครับ เนี่ย J สิบสองเนี่ยมันอยู่ในยอด หนึ่งพัน เนี่ย สิบเอ็ดจุดเก้าห้า นะครับก็คือประมาณเกือบๆสิบสองเมื่อกี้ผมพอตพอตข้างบนให้ดูอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมอันนี้เอา full screen ให้ดูนี่นะครับเนี่ยอันเนี้ยก็คือจะเห็นเต็มๆนะครับ รูปกราฟมันก็จะเป็นการบอกได้ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งมันไม่ได้เป๊ะซะทีเดียวนะครับแต่ว่าอ่าทีนี้เนี่ยจำนวนไอ้เจ้าผู้ติดเชื้ออาจจะเปลี่ยนแปลงไปถ้าเปลี่ยนแปลงไปรูปสมการที่เราคาดการเบื้องต้นว่าเป็นเจ็ดเท่าของวันที่กำลังสองเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไรครับคนอาจจะเริ่มเดินทางเยอะขึ้น หรือเนี่ยมันมีเดี๋ยวมันมีช่วงเนี่ยช่วงช่วงช่วงหยุดพักแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีสงกงสงกรานต์อะไรแบบเนี้ยนะครับเนี่ย ตัวเลขมันก็จะแบบอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดนะครับมีตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นตัวสมการตัวนี้ไอ้จำนวนเท่าข้างหน้ามันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปครับเพื่อให้มันไป smooth กับไอ้ตัวจุดต่างๆให้กราฟมัน smooth ตามนั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆครับคร่าวๆในการใช้คณิตศาสตร์นะครับใช้สมการอันนี้ใช้สมการพาราโบลานะซึ่งพาราโบลาน้องเรียนกันตอนไหนสมการกำลังสองนี้เรียนกันตอนมสามนะครับเนี่ย เอามาคาดการณ์เบื้องต้นคร่าวๆจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวันได้ นะอ่าอันนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอยากจะให้ผู้ติดเชื้อมีเท่านี้จริงนะครับคือใครๆก็หวังอยากให้ผู้ติดเชื้อมันน้อยๆแหละนะครับแต่อันนี้ก็เราก็ดูว่าเออเนี่ยเวลา ทางเขาประกาศมาเนี่ยว่ามันมียอดประมาณเท่านี้แล้วคาดการณ์ในอนาคตว่าจะเป็นเท่าไหร่เราใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์ใช้วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเข้ามาช่วยหาได้นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็หวังจะเป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่กับน้องๆที่เรียนอยู่แต่ก็อยากให้เป็นประโยชน์ให้เป็นทัศนคติใหม่กับ ผู้สนใจในวิชาคณิตศาสตร์ทุกท่านนะครับหากข้อมูลข้อมูลก็ไปนำมาจากตัวที่ออกมาจากทางสบคอะไรพวกนี้นะครับหากมีข้อไหน ผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแจ้งกันเข้ามาได้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านจง ระวังตัวนะครับกับ ความเสี่ยงต่างๆนะอย่าประมาทอยู่ในความปลอดภัยนะครับกินเอ่อกินช้อนกูอ่ะกินช้อนกูคือไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะครับแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะครับปิดแมสนะรับผิดชอบต่อสังคมปิดแมสไปนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยจากโควิดนะครับแล้วก็ขอให้สถานการณ์มันดีขึ้นโดยไวนะครับวันนี้ผมครูพี่ต้นก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นตอนใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาถึงตรงบัดนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ